เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ไทย หรือเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวไทยคนไทยว่า เทศกาลสงกรานต์นั้น ต้องมาทำบุญให้ทานที่วัด อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเป็นสิ่งที่ดี ดังพุทธภาษิตที่ตรัสว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโยติ การสะสมความดีนั้น ย่อมนำสุขมาให้แก่ตัวเราเอง หลวงปู่ก็ขอให้พวกเราจงหมั่นสร้างความดี เพื่อให้เกิดมีพลังมีความสุขเกิดขึ้น ภายในใจของพวกเราทุกคน และเนื่องในเทศกาลปีใหม่ไทยหรือสงกรานต์นี้ หลวงปู่ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระธรรมเจ้า คุณพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ คุณพระอริยสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ คุณสมมุติสงฆ์เจ้าทุกๆพระองค์ โปรดได้มาอำนวยอวยพรและรักษาให้พวกเราทุกคน จงอยู่ดีมีสุข ปราศจากความทุกข์ไร้โรคาทั้งหลาย ขอสรรพเคราะห์ข้างขึ้นสรรพเคราะห์ข้างแรมเคราะห์วันเดือนปี เคราะห์ดีเข้ามาเคราะห์ร้ายหายไป ขอให้พวกเราทุกคน จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และก็ทำอะไรก็ให้เกิดเป็นมรรคเป็นผล ขอให้พวกเราทุกคน จงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้พวกเราทุกคนนั้นปรารถนานึกคิดสิ่งใด ถ้าไม่เหลือวิสัยของกรรมแล้วไซขอความสำเร็จจงพึงบังเกิดขึ้นมีแก่พวกเราทุกคน สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกิริยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจจัง สิทธิลาภังภวันตุเต สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะพมมะเท